ช่อง SGOT LAND ที่ไม่ใช่ SGOT LAND ชอบ Backroom Dream Core Liminal Space West Core ชอบอัดเกม รีวิวท่องเที่ยว รีวิวกิน และอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ช่อง SGOT LAND ที่ไม่ใช่ SGOT LAND
เอ๊ะรู้สึกว่าข้างนอกเราก็มีความเป็นแบบโล่งๆอย่างนะทุกคนนะ เอาจริงน่ากลัวอยู่อะทุกคน เอาแล้วเราต้องมารับบทในการที่เราจะต้องมาขับรถบัสบ้าๆนั่นครับทุกคน เขาเล่ากันว่ารถบัสนั่นนะรถบัสคันนั้นมันมีประวัติครับผม มันเคยเกิดอุบัติเหตุตกเหวมาแล้วเที่ยนึงครับ ผู้โดยสารที่อยู่นำรถมาน่ะ ตกตายเบิดทุกคน และก็แทนที่สิเอารถคันนั้นไปทิ้งหรือบ่ก็สิไปขายเศษเหล็กแทนซะก็ดี แต่ดันเอามาซ่อมแล้วก็มาใช้งานใหม่เนี่ยนะ จะบ้าและประเด็นคือเฮา บ่นอะไรอ่ะ SGOT LAND จะทำไหมงานอ่ะ เออทำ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 คือคือคือต้องให้ผมมาทำมันอย่างแบบนี้ครับพี่ผมผมกลัวเลยเด้พี่คันว่าเป็นรถบัสคันใหม่นี่ผมก็สิบ่ว่าหยังดอกแต่นี่มันรถบัสที่เคยตกเหวไปเมื่อห้าปีที่แล้วนี่เอากลับมาใช้งานเนี่ยนะคือบ่เอาเศษเหล็กไปขายสิได้เงินกว่านี้นะพี่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าบริษัททำไมถึงเก็บรถคันนั้นไว้น่ะนะ เอาเป็นว่ารีบทำงานดีกว่าก่อนที่นายจะโดนไล่ออกนะนะ เอาล่ะ อันดับแรกน่ะนายไปรับโทรศัพท์หน่อยเถอะไปเร็วๆ เอ่อโอเคครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเนาะวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ได้ map ที่มีชื่อว่า การขับรถบัสที่น่ากลัวที่สุดนะทุกคนจำชื่อ map ภาษาอังกฤษบ่ได้เออเดี๋ยวจะติดรูปภาพให้ทุกคนได้เบิ่งอีกเช่นเคยครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เราต้องไปทำการรับโทรศัพท์ก่อนเลยละกัน ว่าแต่โทรศัพท์มันรับอยู่หม้องใดละบัดที่นี่เธอ เอาแล้วหรือว่าจะอยู่นี่หรือเปล่า อันนี้มันเครื่องปริ้นเอกสารโอ้ยโคตรใหญ่อะเชี่ยใหญ่ไม่พอนะแถมเก่าด้วย นี่น่ะจะมาบูลลี่เครื่องปริ้นกันอีกนานไหมเนี่ย SGOT LAND ไปสิ เออครับพี่ครับ ผมหาทางออกอยู่เนี่ยอย่าว่ามันบั๊กนะออกไม่ได้นะเนี่ย อืมจะบ้าแล้วประตูนี้เปิดยังไงล่ะ คนมันเปิดไปได้อ๋อนี่ได้เปิดได้แล้วเปิดได้แล้วโอเค อันดับแรกครับทุกคนเราต้องไปรับโทรศัพท์ก่อนครับผม เพื่อที่ที่อ่าเราจะต้องรับโทรศัพท์ปุ๊บแล้วเหมือนว่าเราจะเป็นพนักงานขับรถเมล์แล้วไปรับผู้โดยสารยามมื้อคืนครับ คงจะเป็นรถเมล์เที่ยวสุดท้ายแล้วนะทุกคนนะอ่ะรับไปเลยสิครับ
Welcome to your first night shift as a bus driver.
เออ ยินดีต้อนรับสู่งานกะดึกครั้งแรกของคุณรั SGOT LAND นะ คุณคือฐานะคนขับรถบัส
Thank you for signing up so quickly.
นะนะฮ่า
It's been hard finding replacement drivers after the previous ones.
ขอบคุณที่ ลงชื่อ สมัครใช้อย่างรวดเร็ว ขอบคุณ ที่มาสมัครงานของเราในครั้งนี้นะ
Uh, never mind.
ขอให้คุณทำงานได้อย่างราบคาบและร่มรื่น
One last thing, the stop after six sixty-five may not be operating as intended, but I'll leave it to your best judgment.
ครับครับ ครับ ผมจะ เฮ็ดงานให้มันดี ที่สุดครับ ผมบ่บ่ย้านแล้ว เออ แน่นะ บอกเลยว่ารถคัน นี้
Good luck and don't disappoint me.
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด ผมผมรู้อยู่แล้ว แต่ผมก็จะสู้เพื่อเงิน เพื่อครอบครัวเพื่อเมียหาขึ้นไปเลยนะฮะทุกคนโอ้รถบัสของเรานะฮะ มีการบอกด้วยว่าอะไรคือยังไง อันนี้ก็คือการใช้พวงมาลัยในการหมุนรถไปหมุนรถมา และเวลามีผู้โดยสารที่สิขึ้น เราทำการกดปุ่มสีฟ้าเพื่อที่สิเปิดประตูให้ลูกค้าหรือผู้โดยสารขึ้นได้อย่างปลอดภัย และกดหม้องนี้ครับทุกคนสีแดงเพื่อเป็นการปิดประตูครับ จากนั้นก็ทำการอะไรเนี่ยสีเหลืองคืออะไรเนี่ย การอ๋อพิมพ์ตั๋วอ่ามีตั๋วด้วยนะฮะเออเลิศเอาละจะรออะไรล่ะไปกันเลยเรามาขับรถบัสกันเถอะตืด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 อันนี้ก็สามารถเล่นกับหมู่ได้พร้อมครับผมอ่าเย่อันนี้คืออะไรอ่ะเบรกเหรออ๋ออันนี้คือเบรกนะฮะทุกคนอันนี้คืออะไรเลี้ยวเลี้ยวซ้ายอันนี้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายได้แน่เอาล่ะจากนั้นทันทีดังต่อปิดประตูรถก่อนบ่อ่ะลองดูลองดูนี่ไงปิดแล้วอะทำไมมันปิดอะเฮ้ยมันยังไงโอเคอ่าสีขาวครับคือปิดประตูนะทุกคนนะโอเควัตถุประสงค์เขาบอกว่าทำตามจุดแปดครั้งนะฮะทุกคนแปดมองจุดตรงไหนอะทุกคนอ๋อตรงนี้ตรงนี้โอ้ยไปเร็วเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยโอ้ยทุกคนไปเร็วมากเอาละครับตอนนี้นะครับเราเราทำการเคลื่อนรถไปข้างหน้านะครับผมเพื่อทำการไปตามจุดและตรงนี้ครับทุกคนมีความเป็นอุโมงค์พร้อมครับว้าวมืดอยู่นะเนี่ยมืดอยู่มืดอยู่จากนั้นครับผมเข้ามาเลี้ยวไปก่อนเลยว้าวเอาละครับจากนั้นครับทุกคนหลังจากออกอุโมงค์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเข้าสิเข้าสู่เขตชนบทแล้วครับผมอู้ทางมันมืดมากทำไมรัฐบาลไม่มาติดไฟสว่างกันล่ะเนี่ยมีแค่ไฟนิดเดียวเองมันจะไปพออะไร แล้วก็สงสารประชาชนที่เขามาถ่ารถยามมื้อคืนนี่มันโคตรเปลี่ยวเลยนะโดยเฉพาะผู้หญิงครับผมอันตรายฟุดๆเฮ้ยตีดีเขียวแมงรู้สึกว่าผ่านบ้านหลังหนึ่งครับผมรู้สึกว่าเป็นโรงแรมนะคันโรงแรมราคาถูกไปในบุกโบยูเด้อตั้งอยู่กลางป่าอย่างดีเอาละครับตอนนี้ครับทุกคนเรากำลังมุ่งหน้าไปอย่างรวดเร็วครับผมโดยมีระยะเวลาแบบว่าเท่าไหร่อ่ะอ๋อว่ามันระยะเวลาเหมือนเหมือนเป็นกิโลเมตรครับผมอ่าว่าเฮาแล่นจากกิโลจากกิโลนะตอนนี้ครับรถเมล์ของเฮาเป็นรถเมล์เที่ยวสุดท้ายครับทุกคนเที่ยวหกหกสองนะฮะรถเมล์สายหกสองสำหรับผู้โดยสารที่จะไปนะฮะกรุณาเรฟ้าขึ้นมาบนรถเราโดยด่วนไม่งั้นแล้วก็ผมจะไปก่อนไม่อะไรนะผมกลัวดูเส้นทางสิโคตรเปลี่ยวครับผมจะรออะไรล่ะรีบไปโอ้ยทางโค้งทางโค้งทางโค้งอุ้ยอุ้ยอุ้ยแหกโค้งแหกโค้งแหกโค้งอุ้ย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 ลงเหวเลยหนึ่งอ้อยเอออ้าว เรานี่มันขี่มาสวนเลนเราหรือเราขี่ผิดเลน เฮ้ยทุกคน ดูข้างดูข้างดูข้างอันนี้ดูสิ รถบัสชั่วร้ายใครมาเขียนอะไรไว้เนี่ยดูสิทุกคนคนขับรถ SGOT LAND สายรถของเราคือหกหกสอง และข้างหน้าเรารู้สึกว่าสิมีมองเออสถานีล่อรถของลูกผู้โดยสารนะทุกคนนะลูกผู้โดยสารไปนะ เฮ้ยมันมาแล้วนั่นไง ว้าตายแล้วค่ะวันนี้กลับดึกมากเลยนะคะไปผับมาค่ะ โอ้ยแม่สาวน้อยมามามาขึ้นรถมาแล้วรีบกลับกันดีกว่า ขึ้นรถเลยยังไงยังไงก่อน จะจบจะจอดได้ไม่จอดคะเนี่ยอือหือขับเป็นไหมคะ SGOT LAND ขับเป็นอยู่ขับเป็นอยู่ผมกำลังเบรก หยุดอึ๊บ เรียบร้อย จากนั้นครับทุกคนเราจะมาเปิดคอนครับผมอัชวับ เชิญครับ โอ้นี่มันดีจริงๆโอ้แอร์เย็นฉ่ำมากเลยจะไปไหนครับ คือผมอยากไป เอ่อกาฬสินธุ์น่ะนะไปจอดที่สถานีอะไรก็ได้ขอแต่มันคนเยอะๆนะนะพอดีฉันจะพาแฟนฉันไปผับน่ะนะแฟนเธอเหรอนั่นน่ะ ใช่ โอเคงั้นเอาตั๋วไปเลยแล้วกันกดยังไงละตั๋วทีเนี้ย ตรงนี้ใช่ไหม อึ๊บโอ้กดยากเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะมันต้องให้เขาซื้อสกินไอ้พร้อมโมเมนต์ไหมอันนี้คนละอย่างกัน ที่เนี่ยซื้อตั๋วก่อนครับผมแล้วเขาจะพิมพ์ตั๋วยังไงอ่ะ เดี๋ยวได้นะ โอ้ยมันนานน่าจังเลยเออจะรอนานนะเนี่ยรอก่อนใจเย็นใจเย็นผมผมเพิ่งหัดขับผมเพิ่งมาทำงานวันแรกนี่ไงนี่ไงกดได้แล้วกดได้แล้ว ยากเหมือนกันแล้วเนี่ย ปึ๊บ โอเคได้แล้ว โอเคขอบคุณมากๆอ่าแล้วผู้โดยสารคนนั้นจะขึ้นมาไหมเนี่ยขึ้นค่ะจะไปผับอยู่ค่ะ จะไปผับใช่ไหมไปด้วยกันใช่ไหมเนี่ยใช่ค่ะ ผับเปิดใหม่ละสิท่าดูจากลักษณะแล้วเอาไปคุณลูกค้าเอาไป ชึบ โอเคเราก็ยื่นให้ลูกค้านะฮะให้ตั๋ว ไปเลย งั้นเราจะไปแล้วนะ โอเคเจอกัน ชึบปิดประตูครับไปให้เรียบร้อย แล้วก็มุ่งหน้าไปเลยวู้ ขับเบาๆนะคะครับ ทุกคนคือเขาต้องเรียนเล่นนี่ตลอดนะทุกคนนะ เขาพยายามอย่าไปเล่นเล่นเอ่อฝั่งซ้ายเพราะว่ามันเป็นเลนที่มันสวนทางมากครับทุกคนเขาจะชินกับเลนในประเทศไทยประเทศไทยเขาแล่นเลนซ้ายครับทุกคนแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยอเมริกานั่นนี่นะทุกคนนะเขาแล่นเลนในกันเบิดครับผมฉะนั้นเขาต้องเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนะฮะ ไปเลยต้องค่อยๆใจเย็นในการไปครับผมคันเข้าไปเร็วแล้วก็อุ้ยทุกคนตรงนี้มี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 อะไรนะเนี่ย อะไรอ่ะทางลัดเหรอเฮ้ยเฮ้ยเอาจริง ครับเอ้ยเชี่ย เหี้ยเหี้ยเฮ้ออ้าว รถบ้านมาชนอีกแล้ว